ยินดีต้อนรับ ถูกใจไหมครับ จะมาจากไหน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 ก็มาเถอะ ยินดีต้อนรับ ถูกใจไหมครับ จะมาจากไหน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 ก็มาเถอะ
This is why. This is why.
Hey, Brian, hold on, hold on. I'm gonna talk to him real quick.
J Squad in the track.
And we still going.
กดไปไหนกดเลขราคาก่อนแล้วก็ไป
อันนี้แนะนำนะคะ คุณพี่เอี่ยวทัวร์ไกด์ลูกเจี๊ยบของเราวันนี้จากสารว่าเป็นผู้ที่ต้องมาตกระกำลำบากกับเรานะคะคือดูแลลูกลิงฝั่งและฝั่งตัวพี่เอี่ยว
ยินดีครับยินดี ก็ยินดีได้รู้จักทุกคนครับ แล้วก็เชื่อว่าเดี๋ยวจะทำออกมาได้ดีมากเป็นกำลังใจให้ ครับ
To show me that you're mine, girl. Alright, just give me some kind of sign.
เฮ้ย อันนี้คือแยกในตำนานใช่ไหมครับ แยกที่คนเป็นล้านต้องเดินผ่าน
To show me that you're mine, girl. Alright, just give me some kind of sign.
เพิ่งดูร้านข้างดูสัญลักษณ์ก่อนที่มันติดอยู่ข้างบนว่าสายสีไหนสีอะไรเราดู สายที่เราไปคือยามาโนเตะยามาโนเตะ
ยามาโนเตะคือสีเขียว
สีเขียวอ่อนเนี่ยก็คือ
อะไรก็ไม่รู้ครับ
ยามาโดนเตะ
อะไรนะครับ
ยามาโดนเตะ
ยามาโนเตะ
ยามาโดนเตะ
ยามาโดนเตะ สวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะวันนี้เราอยู่กับพี่ขวัญครับกลับมาพบกับพี่ขวัญครับพี่ขวัญงงอะไรอยู่ครับตอนนี้ ไอ้เหี้ยพ่อมึงเหอะครับเป็นภาษาญี่ปุ่นมึงบ้าไปแล้ว
ภาษาอังกฤษอยู่
โอเคครับขอบคุณสวรรค์ประเทศญี่ปุ่นนะครับที่ช่วยเหลือกันนะเรายังมีภาษาอังกฤษหลงเหลืออยู่ในประเทศญี่ปุ่น
เราอยู่ตรงนี้
สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะกลับมาอีกครั้งนะครับตอนนี้เราจะมาไขปัญหาว่าพวกเราจะไปไหนกันนะฮะตอนนี้เราจะไปไหนกันครับ
เราจะไปอูเอโนะปาร์คค่ะเราจะไปสวนสาธารณะที่เก่าแก่ที่สุดเลยแล้วก็ไปไหว้พระกันเล็กน้อยค่ะวันนี้วันเกิดค่ะก็เลยจะไปไหว้พระไหว้พระญี่ปุ่น
เกือบไม่รอดนะฮะ สวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีพี่เอี่ยวนะฮะ อย่างที่ได้แนะนำไว้ข้างต้นนะฮะคอยเป็นไกด์ให้เรานะครับ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เส้นทางค่อนข้างงงงวยหน่อยครับ แล้วก็คนเขาก็เยอะไม่ต่างจากประเทศเราเลย
โคตรงง โคตรงง โอสัตว์
The doors on the please change here for the and the Fukutoshin subway line.
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมากันอีกครั้งนะครับ เราอยู่บนรถไฟฟ้านะครับ แต่ว่ามีบุคคลหนึ่งครับได้ซื้อยาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะกลับมาอีกครั้งนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงเวโนะปาร์คเรียบร้อยนะครับ ดูจากสภาพการของเวโนะปาร์คแล้วนะฮะประชาชนวัยสูงอายุค่อนข้างเยอะ
อันนี้อยู่สถานีอุเอโนะ station เรากำลังจะไปวัดกัน เมื่อมาที่ญี่ปุ่นแล้วก็
กินซูชิ
ไหว้พระเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนะครับ จะได้ประสบความสำเร็จ
เป็นสวนสาธารณะที่เก่าแก่ที่สุด เขาว่าอย่างนั้น
นั่นโตเกียวทาวเวอร์
พี่ไปดู art museum มันไหมไกด์ของเราตอนนี้มองบนมากแบบ เบะปาก
เนี่ยวัดเนี่ยเป็นที่จะไป
อยู่กลางน้ำ
ใช่
อยู่กลางน้ำสไตล์
หาอยู่ว่าใน
อ๋อ อันนี้เป็นที่มาของกลางน้ำสไตล์
นั่นมันกังน้ำวะอี
เป็น
こんにちは
เอาขวาจับกระบวยแล้วล้างมือซ้าย
ล้างมือซ้ายเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ล้าง
ครับแล้วก็เดี๋ยวบ้วนปากในนั้นเทน้ำลงไปแล้วก็เอามาบ้วนปากแล้วก็ลงมาเหมือนล้างตรงแกนสมอง
ทำดีๆนะครับ
แล้วก็วางปั้มใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โยกเป็นไงบ้าง
มาเล่นเครื่องรางของขลังเป็นช่วงของคนเล่นของค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะให้ค่ะบังคับให้ทุกคนซื้ออันนี้ค่ะ ให้ทุกคนหายป่วยไวๆเพราะตอนนี้ทุกคนแพ้อากาศ
พี่เขาพูดได้ไหมอ่ะ คนที่นั่งอยู่
ขอให้โชคดีเกี่ยวกับเรื่องเงินใช่
ทำยังไงบ้างนะครับ
อย่างประการแรกก็คือว่าเอาเงินใส่ในเข้าไปในกล่องครับโค้งสองทีครับ
เล็กๆ
ตบมือสองครั้งครับ แล้วก็ที่ฐานแล้วเสร็จแล้วก็เดี๋ยวโค้งอีกหนึ่งครั้ง
พิธี
เย้
เป็นไงบ้างครับวันนี้มาทำบุญ
ดีครับผมก็มาเที่ยววัฒนธรรมเขาบ้างเนาะ
เมื่อกี้ขนลุกมากมีอยู่ กล่องที่เราไปจับอะครับที่เราหยอดเหรียญแล้วก็ขวัญก็คิดถึงกันก็เลยหยิบ
มันมีเหมือนเป็นตัว
เครื่องรางเล็กๆแล้วหนึ่งในนั้นก็จะมีเต่า
หลายๆตัว
แล้วคนก็บอกว่าเดี๋ยวลองจับไปให้กันดูอยากได้เต่าจับมาเปิดออกมาก็ได้เต่า
ใช่ได้เต่าจริง
และอีกส่วนหนึ่ง ของน้องปิ่นพี่เตยก็อธิษฐานให้ได้เป็นเทพเจ้าตกปลามีไปที่ไหนก็จะสร้างความสุขมีรอยยิ้มจะโชคดีเดินทางปลอดภัยเหมาะกับปิ่นเป็นแอร์โฮสเตสก็จะต้องยิ้มแล้วก็ให้ความสุขกับลูกค้าโดยเฉพาะทัวร์จีนต้องยิ้มเยอะๆนะคะ
ไม่งมงายเลย
ตอนแรกก็ไม่เชื่อแต่หมดไป10,000แล้ว ของแชมป์ก็หยิบออกมาก็ได้ตรงเหมือนกันนะได้เรื่องของการเดินทางปลอดภัยเพราะขี่มอเตอร์ไซค์กิจได้อะไรของกิจได้อะไรนะได้อดทนกิจต้องอดทนนะตรงนะเป็นกิจต้องอดทนนะเกิดมาเป็นของเพชรอะของเพชรได้แมวกวักเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ตัวเองไม่เลย
ค้าขาย
อ๋อครับโอมด้วยไหมโอมด้วย โอมจะได้เหมือนกันกับของขวัญได้อะไรของขวัญได้อะไร
ได้เหมือน
เกี่ยวกับหน้าที่การงานก็อาจจะได้งานใหม่นะครับ
ตึงตึงตึง
เป็นนัยยะ ถือว่าวันนี้ได้เรามาที่ สถานที่เจ้าเป็นศาลเจ้าไม่ใช่เป็นวัดเนาะเป็นศาลเจ้าที่บอกว่าเก่าแก่แล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์อ่ะ บรรยากาศก็นี่เลย นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเดี๋ยวเราจะไปจะหลงไหมเพราะตอนแรกพี่เอ๋บอกว่าจะปล่อยแต่บอกว่าไม่รอด กลัวไอ้ลิงพวกนี้ไม่รอดแน่นอน
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่ศาลเจ้าเรื่องขอความรักก็เราก็เลยรีบพาพี่ขวัญมา
ชั่วค่ะชั่ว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 
วันเกิดนางให้นางหน่อย
คือบังเอิญเดินมาเจอแล้วพี่เขาบอกว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องเนี้ยคู่อะไรพวกนี้ก็แบบว่าโอ้พี่ขวัญเลยพี่ขวัญ เซ็นเซอร์ด้วยนะคะ พูดจาไม่ถูก
อาตาชิตาจิวะ
นะ
วาตาชิตาจิวะ
ตาจิวะ The Zoo Thailand
ฮาจิเมะมาชิเตวาตาชิตาจิวะ The Zoo Thailand เดส
วากาดานาย
The Zoo Thailand เดสกะไฮไฮไฮ
ฮาจิเมะ
ไฮฮาจิเมะมาชิเตวาตาชิตาจิวะ ขาด ไฮ ฮาจำไฮฮาจิเมะมาชิเต
วาตาชิตาจิวะ
The Zoo Thailand เดส
Yeah
อันนี้คือร้านเนื้อย่าง เราต้องขึ้นลิฟต์
เอาไหม
ไม่รู้
โอเค
ไม่รู้มองหน้ากันมาก่อนคนหลบหลบหลบ
อันนี้มันพริกไทย
ใช่
ไอ้ที่เพชรพูดอ่ะ
อ๋อ เออเหรอ โอ้ถ่ายไม่ทัน Birthday birthday
はじめまして、私は thezoothailand です。はー Motherfucker very much.
ไอ้ดอกไม้ป่ะยามเช้าสติเราอ้วกเราอ้วกเย็นอ่ะเก็บเลิกเก็บเก็บไม่หมดไม่เลิกไอ้น้องหวานต่อเราลาดอกไม้บานยามเช้าเอ้ย
ยินดีต้อนรับ ถูกใจไหมครับ จะมาจากไหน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 ก็มาเถอะ ยินดีต้อนรับ ถูกใจไหมครับ จะมาจากไหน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 ก็มาเถอะ
This is why. This is why.
Hey, Brian, hold on, hold on. I'm gonna talk to him real quick.
J Squad.